สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะ 5 พฤติกรรมที่อยากให้ผู้หญิงทุกคนเลี่ยงหรือว่าเลิกไปเลยก็ดีนะคะ ในบางอย่างเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องเป็นซีสต์เนื้องอกหรือว่ามะเร็งนะคะ แดงมีทำคลิป Live ไปเกี่ยวกับเรื่องโลหิตระดูสตรี อาการหลาย ๆ อย่างที่เหมือนจะไม่เกี่ยวแต่มันมาจากโลหิตระดูของเรา ประจำเดือนของเรามาผิดปกตินะคะ คุณลองไปฟังใน Live อันนี้ได้เนาะแต่เนี้ยแดงสรุปใจความมาใน part สุดท้ายเลยก็คือ 5 พฤติกรรมที่ต้องเลี่ยงถ้าเกิดไม่อยากเป็นซีสต์เนื้องอกหรือว่ามะเร็งนะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ การกินค่ะ อาหารที่แปรรูปเยอะๆ อาหารที่ปรุงแต่งเยอะๆ บางคนนะคะ เคสที่เคยเจอเนี่ยจะกินพวกโซเดียมเยอะมาก ขนมกรุบกรอบนะคะ มาม่าอะไรที่มันชูรส ไส้กรอก เบคอน อะไรพวกเนี้ย กินได้นะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ว่าถ้ากินบ่อยเกินไปอาทิตย์หนึ่งต้องมีแบบ 4-5 ครั้งอย่างเงี้ยแดงว่ามันเยอะเกินไป แล้วมันก็จะเป็นต้นเหตุให้เกิดตะกรันนะคะ ซึ่งจะรวมตัวได้ในไม่ช้า มีอะไรอีกนะคะ ของกระตุ้นอาหารที่มีพลังงานสูงต่างๆค่ะ เช่นอะไรบ้าง นมถั่วเหลือง น้ำเต้าหู้ เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้กิน แต่ว่าอย่ากินบ่อยเกินไปค่ะ คือบางคนที่เคยเจอเนี่ยกินทุกวัน กินมาเป็นปีแล้วนะคะ อันนี้แดงว่าสลับสลับกันกินบ้าง จริงๆนมเนี่ยมีหลายอย่างนะคะ มีทั้งนมข้าวนมถั่วบางอย่างก็กินสลับสลับกันไป อันนี้จะเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็พวกธัญพืชนะคะ บางคน snack มีอยู่อย่างเดียวก็คือธัญพืชถั่ว เน้นถั่วอย่างเงี้ย แดงว่าสลับไปกินให้หลากหลายบ้างก็ได้เนาะ แล้วก็พวกนมวัวอาหารพวกไขมันสูงเบเกอรี่เนยนม หรืออีกอันนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะคะ พวกหัวเชื้อต่างๆค่ะ เช่น เวย์โปรตีนอย่างเงี้ย บางคนคือกินมาเป็นปีแล้วอะค่ะ คือพวกเนี้ยเรากินในเวลาที่เราขาดได้นะคะ เช่นโอ้โหร่างกายอ่อนแอมากต้องกินเสริม แต่พอเราหายแล้วให้เรากลับมากินอาหารปกตินะคะ เพราะว่าพวกหัวเชื้อที่เป็นพลังงานแบบรวมตัวกันอยู่ในเม็ดหรืออยู่ในผงแบบเนี้ย กินนานๆมากก็ไม่ดีเพราะมันเป็นพลังงานมันร้อนนะคะ อีกอันนึงก็คือเห็ดค่ะ เห็ดจริงๆแล้วดีแต่ไม่ได้บอกว่าให้กินเห็ดตลอดเวลา เพราะว่าเห็ดสังเกตไหมเติบโตเร็วไหมคะ ปึ๊บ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 ใครปลูกเห็ดจะรู้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอาหารที่เน้นบำรุง ถ้าเรามีพวกนี้อยู่แล้วมันจะยิ่งเสริมให้เติบโตได้เร็วขึ้นนะคะ อีกอันนึงก็คือพวกรสจัดนะคะ จัดแบบถึงซวง ผู้หญิงเรานะคะ ช่วงก่อนประจำเดือนจะมาหรือว่าช่วงมีประจำเดือนเนี่ยเราจะร้อนกว่าเดิมอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการกินรสจัด รสจัดมีอะไรบ้างที่บอกว่าจัดเนี่ยก็คือเผ็ดจัดจัดเค็มจัดจัดหวานจัดจัดเปรี้ยวจัดจัดมันจัดจัดพวกนี้ให้กินแต่น้อย เพราะจะยิ่งทำให้ประจำเดือนเราแห้ง แล้วก็นำมาซึ่งการไหลเวียนที่ไม่ดี แล้วก็อาจจะเกิดเป็นซีสต์ในอนาคตนะคะ อีกอันนึงก็คือน้ำเย็นจัดค่ะ อย่างที่บอก คือข้างในมันร้อนมากอยู่แล้ว เราเหมือนเอาน้ำเย็นเนี่ยไปราด เราจะเกิดความระส่ำระสาย แล้วเกิดเป็นลมที่อัดอั้นอยู่ภายในตัว ในระยะยาวก็ไม่ดีเลยค่ะ 2 ก็คือพฤติกรรมที่สะสมความชื้นค่ะ ความชื้นนะในทางแผนไทยแผนจีนเหมือนกันไม่ดีเลยนะคะ คืออาการที่ความร้อนภายในมันกระจายออกไม่ได้ มันสะสมอยู่ภายในจนกระทั่งเกิดเป็นไอชื้นอะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ สระผมกลางคืนค่ะ คือจริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำให้สระกลางคืนแม้ว่าจะเป่าดียังไง แต่ด้วยอิทธิพลของความชื้นในช่วงตอนกลางคืนที่มันเย็นกว่ากลางวันน่ะ ยังไงมันก็ไม่แห้งอยู่ดีค่ะ ถ้าเป็นไปได้ขอให้สระช่วงเช้านะคะ แล้วก็การกินน้ำเย็นเป็นนิสัยนะคะ ไม่ปล่อยให้ตัวเองได้มีโอกาสกินน้ำอุณหภูมิห้องบ้างเลย แบบนี้ก็ไม่โอเค เพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันอุ่นเนาะข้างใน การที่กินน้ำเย็นตลอดเวลามันก็ทำให้ร่างกายมันต้องปรับอุณหภูมิตลอด อันนี้ก็ไม่ดี อีกอันนึงก็คือการอยู่ห้องแอร์ตลอดเวลาค่ะ คือโดนแดดไม่ได้นะคะ แต่จริงๆทุกวันนี้อาจจะมีความยากหน่อย เพราะว่ามันมีฝุ่นถูกไหม บางทีเราก็ต้องอยู่ในห้องที่แบบห้องปิดใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ขอให้เราแค่รีมายตัวเองในช่วงเวลาที่เราสามารถออกไปอยู่ข้างนอกได้ หรือว่าใช้พัดลมได้อยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งลองวางแผนฮวงจุ้ยในบ้านดู มันก็จะส่งเสริมให้ระบบไหลเวียนของเราไม่ติดขัด แล้วก็ไม่สะสมความชื้นในร่างกายนะคะ3ก็คือพฤติกรรมที่ไม่เอื้อต่อระบบไหลเวียนเลือดค่ะ มีอะไรบ้าง 1เลยก็คือการอั้นอุจจาระอั้นปัสสาวะ อันนี้ควรเลิกได้แล้วนะคะ 2 การกินน้ำน้อยอันนี้ก็ยิ่งแห้งไม่ส่งเสริมระบบไหลเวียนเลย น้ำเนี่ยมันต้องไหลนะคะ แต่ถ้ามันแห้งมากๆ ไม่มีการเติมความชุ่มชื้นไปเลย ระบบไหลเวียนเราก็ไม่ดีอยู่วันยังค่ำเนาะ3ก็คือการกินน้ำหวานจนติดค่ะ นอกจากจะกินน้ำน้อยแล้วบางคนนะคะ มีกาแฟแก้วหนึ่งเนาะกินไปเลยทั้งวันค่ะ กาแฟเย็นยิ่งมีน้ำตาลทำให้หนืดแล้วการเติมน้ำก็น้อยสะสมไม่ดีเลยนะคะ การกินน้ำหวานเนี่ยการติดน้ำหวานเนี่ยมันไม่ใช่น้ำที่มีน้ำตาลอย่างเดียวรวมถึงน้ำปรุงแต่งด้วย น้ำพวกนี้อย่างที่แดงบอกไว้นะคะ ว่าไม่ใช่ว่ากินอะไรไม่ได้บางทีเราก็ต้องการความชุ่มชื้นเนาะแต่การกินจนกระทั่งติดอะค่ะอันนี้คุณต้องรู้ไว้ว่ามันไม่ดีนะคะ อีกอันนึงก็คือการขยับตัวน้อยค่ะ อันนี้ก็ไม่ดีต่อระบบไหลเวียนแน่นอน คนที่มีอิริยาบถในการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานที่ต้อง นั่งอยู่ท่าเดิมตลอดเวลานานๆ ยืนนานๆ เดินนานๆ เกร็งนานๆ หรือบางคนสบายเกินไปนอนนานๆ แบบนี้ระบบไหลเวียนไม่ดีนะคะ ควรจะปรับให้ทั้ง 4-5 อิริยาบถเนี้ยสมดุลกันค่ะ4ก็คือพฤติกรรมที่เกินสมดุลทั้งหลายค่ะ เช่นนะ ออกกำลังกายเกินสมดุลนะคะ หรือไม่ออกกำลังกายเลย แบบนี้คุณต้อง balance นะคะ หรือว่าใช้สมองมากจนเกินไป อันนี้ได้เห็นมากในคนทำงานปัจจุบันเนาะ เหมือนกับว่าเราต้องรีบในการแบบคิดทุกอย่างให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะล้าเนาะ แล้วก็การใช้งานร่างกายหนักเกินกำลังค่ะ อันนี้จะพบในเคสที่ว่าอายุอาจจะล่วงเลยไปแล้ว แต่ยังคงคิดว่าไหวอยู่นะคะ ยกของหนักก็หนักเหมือนเดิม สมัย 20 ยกยังไง ฉันก็ยัง 40 50 ยกแบบนั้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ดีกับกล้ามเนื้อนะคะ แล้วมันก็จะเกร็งมากเกินไป อันนี้ก็ไม่ดีเนาะ แล้วมีอะไรอีก นอนมากเกินไป ใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไป ทำงานอดิเรกนานเกินไป เพลินแบบเนี้ยก็ทำให้เราอยู่ในอิริยาบถเดิม บางคนทำสวนอย่างเงี้ยค่ะ ทำอยู่ 3 ชั่วโมงแล้ว อยู่ในท่าเดิม อันนี้ก็ไม่ดีนะคะ นับว่าเป็นพฤติกรรมที่เกินสมดุลที่ไม่ดีกับระบบไหลเวียนของร่างกายค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของความคิดค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะ ประกอบด้วยน้ำเป็นองค์ประกอบหลักเลยใช่ไหมคะ แล้วอะไรบ้างล่ะที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างของน้ำอะไรที่ควบคุมน้ำในร่างกายของเรา อย่างที่บอกนะคะ ว่าธาตุน้ำนั้นนะรับรู้ได้ด้วยใจนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะควบคุมน้ำได้ก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเราเองค่ะ ในตอนนี้นะใครที่ยังไม่เป็นให้ดูอารมณ์นะคะ แต่ใครที่มีอาการเกี่ยวกับพวกซีสต์พวกเนื้องอกแล้วเนี่ยให้สังเกตเลยว่าในช่วงที่ผ่านมา เราใช้อารมณ์อะไรในการนำทางชีวิต อารมณ์เนี่ยมันเกี่ยวพันกับการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างของสสารอย่างไรนะคะ เคยได้ยินงานวิจัยนี้ไหมว่าเขาเอาข้าวที่หุงสุกแล้วเนี่ยมาแบ่งอยู่ในโถใสๆ3โหลเนอะโถแรกเนี่ยเวลาที่เราเดินผ่านมาเราจะชื่นชมเขาตลอดเลยโอ้ยดีจังเลยแบบให้ความรักนะคะ โถที่2เนี่ยเฉยๆเดินผ่านไปเหมือนเป็นอากาศไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะโถที่3เนี่ยเวลาเจอจะต้องหน้าบึ้งใส่อารมณ์ไม่ดีโกรธด้อยค่ามันแบบไม่มีอะไรดีเลยโถนี้อย่างเงี้ยค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ โถแรกเนี่ยข้าวไม่บูดเลย โถที่2มีบูดบ้าง โถที่3บูดเน่าไปเลยค่ะ ส่งกลิ่นไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงของเราเนี่ยเราเป็นเพศของน้ำเรามีลักษณะในการเกาะกลุ่มอยู่แล้วอารมณ์จิตใจความรู้สึกเนี่ยเป็นสิ่งที่เหนี่ยวนำให้เราทำหรือไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นนะคะเราใช้อารมณ์ของเราเนี่ยแหละในการเปลี่ยนผลึกน้ำในร่างกายของเราค่ะ ให้เราใช้อารมณ์ความรักนะคะ อารมณ์ที่มันผ่อนคลายฟรีเนี่ยในการดำเนินชีวิตนะคะ คนที่มีอารมณ์เหล่านี้อารมณ์ลบๆนะคะเครียดแค้นโกรธอิจฉาริษยาไม่ให้อภัยคิดเล็กคิดน้อย หมกมุ่นไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะคะ คนเรานะคะมีอารมณ์เหล่านี้ได้ แต่พอเรามีสติแล้วเรารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ย ขอให้รู้เลยว่าเรากำลังจะฟอร์มซีสต์เนื้องอกก้อนใหม่ของเราขึ้นมาอีกแล้วค่ะ พอเรามีสติตรงนี้ขอให้เราถอยออกมาแล้วปรับอารมณ์ของเราโดยด่วนนะคะ เวลาที่เรามีสติกับตัวเองบ่อยๆ ปรับอารมณ์บ่อยๆ ให้เรานำตัวเองมาอยู่ในคลื่นอารมณ์ที่สงบ มีอารมณ์ที่เบิกบานบ่อยๆเนี่ย คุณจะค่อยๆสลายพันธะการเกาะกลุ่มเหล่านี้ไปได้เองนะคะแดงบอกเลยว่าน้ำเนี่ยมันฟอร์มตัวขึ้นมาได้ มันก็สลายไปได้ค่ะ ถอยทำควบคู่ไปกับการปรับพฤติกรรม 4-5 อย่างที่แดงพูดเมื่อกี้เนาะภายใน 4 เดือนนะคะคำว่าโลหิตระดูระดูก็มาจากฤดูฤดูก็คือ 4 เดือนถูกไหมให้เวลาตัวเองค่ะ โลหิตระดูของเรากลับมาเป็นปกติ ค่อยๆสีแดงดีขึ้นนะเราปรับเรื่องการกินไปด้วยปรับเรื่องอารมณ์ไปด้วยเดี๋ยวไออาการปลายต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันดีขึ้นเองนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะใครที่มีอาการอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใช้หลักการนี้ในการดูแลตัวเองใครยังไม่เป็นนะคะใครมีน้องๆอายุ20กว่าขอให้ความสำคัญกับโลหิตประจำเดือนของเราค่ะรับรองว่าในเวลาผ่านไปเนี่ยคุณจะขอบคุณตัวเองนอกจากจะไม่ป่วยแล้วก็ยังสวยผิวดีอีกด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะลองนำไปทำกันดูแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ